ครับผมก็ขอสวัสดีมิตรรักแฟนนิยายทุกๆท่านนะครับ อยู่กับผมนายกระเบื้องนะ ก็หลังจากที่ไม่ได้ว่างหลายวันนะครับ เลยไม่ได้ทำคลิปลงช่องทางไหนสักช่องทางหนึ่งเลยนะ เดี๋ยวกลับไปต่อกันกับนิยายของเราต่อเลยนะครับ Ark the Legend ตอนที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด สุดทางของหลุมฝังศพใต้ดิน อาร์คนิม ทางขวาครับ ทางขวา ทางขวานะ ดวงตาที่กำลังลอยอยู่กลางอากาศได้ร้องบอก อาร์คตอบสนองโดยการหันไปจึงได้เห็นขวานขนาดมหึมากำลังพุ่งมาทางด้านนี้ กระโดด อาร์คใช้งานเท้าหมาป่าเพื่อทำการเคลื่อนร่างพุ่งตัวผ่านออกไปอย่างรวดเร็วนับสิบเมตร คมขวานนั้นเสียเป้าหมายไปจึงฝังลึกเข้าไปในผนังไม่น้อยเลยทีเดียว หากว่าโดนตัวเข้าไปคงไม่ต้องสืบว่าคงได้กลายเป็นสองท่อนแน่ๆ เขาถึงกับถอนหายใจออกอย่างโล่งอกก่อนที่จะได้ยินเสียงที่ชวนสะพรึงถัดไป กึก กึกกึกกึกตุ้ม มันคือเสียงของการทำงานของกลไก ที่ผนังด้านข้างปรากฏรูนับร้อยพร้อมๆกับลูกธนูสาดซัดออกมาไม่หยุด ไร่รำแห่งความมืด อาร์คหมุนตัวก่อนที่จะเริ่มการไล่ลำหลบลูกธนูเหล่านี้ แต่ไม่ว่าเขาจะเชี่ยวชาญการไล่ลำแห่งความมืดสักขนาดไหนเขาก็ไม่มีทางจะหลบหาฝนธนูนี้ได้หมด ลูกธนูนับสิบปักอยู่ที่ไหล่ หน้าอกและขาของเขาจนเสียพลังชีวิตไป แต่ว่าพลังชีวิตที่ลดน้อยลงยังไม่ใช่ปัญหาใหญ่ ติ้ง ท่านโดนโจมตีโดยลูกธนูทื่อ ความเสียหาย สี่สิบ หน่วย ลูกธนูที่อาร์คโดนโจมตีนั้นมีคุณลักษณะคือหัวธนูทื่อ เพราะค่าสถานะยืดหดของเขาจึงทำให้ได้รับความเสียหายแค่ สี่สิบ หน่วยต่อลูก แต่เขานั้นไม่มีภูมิต้านทานต่อแรงผลักของลูกธนูที่พุ่งเข้ามา จนเป็นผลทำให้ร่างกายโดนผลักออกอย่างรวดเร็ว ราซากถึงกับร้องออกขณะที่อาร์คโดนผลักดันไป กลักกลักกลัก สถานที่ซึ่งอาร์คโดนผลักไปนั้นคือหลุมที่เต็มไปด้วยสิ่งของแหลมคมอยู่เบื้องล่าง หากว่าอาร์คตกลงไปศพคงไม่สวยสักเท่าไหร่ กับดักลูกธนูและกับดักอื่นคล้ายจะออกมาให้สอดประสานกัน ราดักพุ่งปะทะความมืด กำลังไปขอรับ ร่างของราดาร์กพุ่งผ่านช่องว่างไปเพื่อผลักอาร์คกลับ เมื่อพุ่งปะทะความมืดเข้าชนอาร์คก็สามารถชะลอการล่วงหล่นลงไปได้ไม่น้อย อาร์คใช้งานเนตรแห่งจิตร่วมไปด้วย แต่กลับไม่เห็นว่าหลุมแห่งนี้มันลึกขนาดไหน ยังดีที่ราซาคอยช่วยเตือนและเข้ามาขวางทางกับดักลูกธนูโดยใช้โล่ในการค้ำยันเอาไว้ และกระโดดมาทางอาร์ค อาร์คก็คล้ายกับเข้าใจถึงความตั้งใจของราซาที่ทำแบบนั้น ทำได้ดีมาก ราซาเปลี่ยนร่างดาบ ราซากได้เปลี่ยนร่างเป็นซอเบตเมื่ออาร์คตะโกนจบ อาร์คเปลี่ยนไปใช้งานในรูปลักษณ์แส้แล้วใช้มันพันเข้ากับเสาแห่งหนึ่งเอาไว้ จากนั้นอาร์คจึงพยายามดึงตัวเองโดยใช้เสานั้นเป็นฐาน โชคยังดีที่เขาสามารถหลบเลี่ยงกับดักมาได้ แต่นี่ก็ยังไม่ใช่สถานการณ์ที่ปลอดภัย เมื่อเท้าของเขาสัมผัสเข้ากับพื้น อาร์คจึงได้ยินเสียงกลไกอีกครั้ง พร้อมกับผนังกำลังเลื่อนเข้าหากัน กับดักแห่งนี้ไม่มีที่ให้หลบไม่ว่าจะทางซ้ายหรือขวา ถ้าเป็นแบบนี้ก็ต้อง หลังจากที่ตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วอาร์คจึงกระทำการประหนึ่งดังนินจากระโดดโดยใช้กำแพงทั้งสองข้างเป็นฐานเพื่อขึ้นไปให้ถึงด้านบน โชคดีที่เขาสามารถรอดพ้นมาได้ แม้จะปลอดภัยชั่วคราวแต่สถานที่แห่งนี้ก็ยังไม่น่าไว้ใจนัก ที่นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย ใครมันสร้างของแบบนี้ขึ้นมา พลังชีวิตของเราก็เหลือไม่มากแล้วด้วย อาร์คเคลื่อนร่างไปยังต้องคอยระวังรอบด้านให้ดี ในไม่ช้าเขาก็ได้เห็นบางสิ่งที่กำลังทอประกายในความมืด หลังจากที่หลบเลี่ยงคมมีดมาได้เขาก็ต้องเพ่งสมาธิมากยิ่งขึ้น เขาได้เห็นลูกแก้วถูกฝังเอาไว้ภายในรูบนผนัง อาร์คขมวดคิ้วในขณะที่ยืนยันความคิด ไกลเกินไป ซ่อนไว้ในตำแหน่งที่ยากลำบากขนาดนั้นจะเอามันมาได้ยังไง ระยะทางก็ยังอีกไกล แถมยังอยู่ลึกเข้าไปในผนัง แทบจะยื่นมือไม่น่าจะถึงอีก ทำยังไงดีนะ ถ้าเกิดว่าลังเลกับดักได้ทำงานอีกแน่ อาร์คครุ่นคิดไปสักพักหนึ่งก่อนที่จะเงยหน้าและตะโกน บุ๊กซิล มาที่นี่ ครับ ทำไมล่ะ มาเถอะนะได้เวลาใช้ missile ลูกตาแล้ว เมื่อลูกตาเข้ามาใกล้ อาร์คจึงหันกายพร้อมๆกับเตะมันออกไปโดยทันที ว้าว ลูกตานั้นทั้งกรีดร้องทั้งยังพุ่งไปด้านหน้าไม่หยุด เป้าหมายคือรูบนกำแพง เมื่อบุ๊กซิลเข้าไปปะทะ ลูกแก้วก็สั่นและร่วงหล่นลงมา ขณะเดียวกันกับดักทั้งหลายซึ่งมีทั้งคมมีดจำนวนมาก ก้อนหินกลิ้ง ลูกธนูประหนึ่งดังห่าฝนนั้น มันก็จะไม่มีอีกต่อไป หน้าต่างข้อความที่เขารอคอยก็ได้ปรากฏขึ้น ติ้ง ท่านได้ทำการปิดกับดักทั้งหมด อาร์คถอนหายใจแล้วนั่งลงกับพื้น เฮ้ย ครั้งนี้นึกว่าจะตายจริงแล้วสิ ทั่วทั้งร่างของเขาตอนนี้มีแต่เหงื่อเพราะต้องวิ่งไปวิ่งมาอย่างไม่หยุดตลอดทั้งสิ้นสิบนาทีที่ผ่าน อาร์คปาดเช็ดคราบเหงื่อขณะที่พึมพำไปด้วย ดันเจียนบ้าบออะไรกัน เมื่อวานอาร์คได้เข้ามายังหลุมฝังศพใต้ดินแห่งนี้ ความจริงเรื่องนี้ไม่ต้องอธิบายเลยด้วยซ้ำว่าก่อนจะเข้าดันเจียนอาร์คต้องเตรียมตัวมาก่อนแล้ว เขาตรวจสอบอุปกรณ์สวมใส่และวัตถุดิบที่มีก่อนการเผชิญการต่อสู้อันดุดัน แต่แล้วเมื่อเข้ามายังหลุมฝังศพใต้ดิน มันแตกต่างจากที่คิดเอาไว้อย่างสิ้นเชิง มันเป็นดันเจียนลับที่ตั้งอยู่ภายใต้เมืองแห่งคนตาย อาร์คคิดว่าจะมีศพลุกขึ้นมาเดินได้ หรือไม่ก็วิ่งโจมตีใส่ แต่ว่าศพเหล่านั้นก็ยังอยู่ในสถานที่ที่มันอยู่ ไม่แม้แต่จะขยับสักนิด กลับกัน อาร์คโดนโจมตีโดยกับดักจำนวนมหาศาลที่ถูกติดตั้งเอาไว้ ราวกับต้องสวมบทบาทเข้ามาภายในภาพยนตร์อินเดียนาโจนส์ยังไงอย่างนั้น เขาแทบจะไม่มีเวลาให้พักหายใจ ทั้งหลุมกับดักและกับดักอื่นๆอีกมากมาย อาร์คเฉียดเข้าเส้นแห่งความเป็นและความตายอยู่หลายครั้งเลยทีเดียว ตอนแรกก็มีแต่ลูกธนูกับเข็มพิษนี่นะ ยิ่งเข้าไปข้างในลึกขึ้นกับดักก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น มีทั้งใบมีดขนาดใหญ่พาดลงมาจนเขาเสียพลังชีวิตไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่นั่นก็เป็นแค่การเริ่มต้น เขาต้องติดอยู่ในห้องที่ผนังบีบตัวเข้าหากันและมีสิทธิ์ตายได้โดยทันที หรือก็คือดันเจี้ยนแห่งนี้ พลังป้องกันหรือพลังโจมตีล้วนไร้ความหมาย แต่ด้วยความฉลาดเอาตัวรอดของเขาจึงสามารถพ้นภัยและมีชีวิตรอดมาได้ เราจะมาไกลขนาดนี้ไม่ได้ ถ้าไม่เจอวิธีการปิดกับดักแล้วนะ โชคยังดีที่มีวิธีสำหรับการปิดกับดักอยู่ ตอนที่กับดักเริ่มทำงาน มันมักจะมีลูกแก้วภายในพื้นที่เพื่อเป็นการเพื่อเป็นปุ่มสำหรับการเปิดปิดในการทำงานเสมอ เมื่อนำลูกแก้วดังกล่าวออกมาได้ ก็จะสามารถหยุดการทำงานของกับดักได้ ทว่าการหลบเลี่ยงกับดักทั้งหมดเพื่อหาลูกแก้วที่ซ่อนเอาไว้ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เป็นเพราะเนตรแห่งแวมไพร์ไม่สามารถมองเห็นในความมืด แต่เขาก็ผสมผสานวิธีการใช้งานเพราะว่ามันมีขนาดเล็กสามารถผ่านช่องเล็กช่องน้อยเข้าถึงตัวของลูกแก้วได้ และครั้งนี้ก็สำเร็จไปอีกหนึ่ง เรียกได้ว่าเนตรแวมไพร์ของบุ๊กซิลนี่เป็นประโยชน์นะครับทุกคน อาร์คนิม ดวงตานั้นเผยสีแดงก่ำออกมาหลังเข้าปะทะกับลูกแก้วพร้อมๆกับมองอย่างโกรธเคืองมายังอาร์ค อาร์คก็ทำท่าเป็นไม่สนใจและพูดจากบเกลื่อน บุ๊กซิล ทำได้ดีมาก รอดมาได้เพราะนายเลยนะเนี่ย ยังจะพูดแบบนั้นอีกเหรอครับเกี่ยวอะไรอยู่กันน่ะนั่นดวงตาผมเลยนะ งั้นก็ช่วยหาลูกแก้วบ้านให้เร็วกว่านี้หน่อยสินายเจอมันช้าเกิน ยิ่งนานอะไรมันก็ยิ่งแย่เพราะงั้นแล้วจะโทษฉันคนเดียวก็ไม่ถูกนะ แล้วไม่ใช่ว่าดีกว่าหรือยังไงมีสายลูกตา <laughs> ไม่คิดหรือว่ามันดีที่จะใช้ประโยชน์ในการใช้งานอีกอย่างนะ ครั้งนู้นก็มิสไซหมู่น้อยร่างกายนายนี่เป็นอาวุธได้ดีเลยทีเดียวนะ บุ๊กซิลคืออาวุธที่มีชีวิตฮะฟังดูเท่ไปเลยใช่ไหมล่ะ เออครับก็เท่ไปน้อยเลยทีเดียว เออไม่ไม่ใช่สิมันมันไม่ใช่เรื่องนั้นนะครับ ดวงตานั้นชะงักไปครู่หนึ่งก่อนที่จะบ่นพึมพำออกมา ดวงตาทั้งสองพยายามถูไถกันเอาค่าฝุ่นออก ช่างเป็นภาพที่น่าเวทนานัก อะไรก็ดีกับดักก็หยุดทำงานแล้วไปดูของกันดีกว่า อาร์คพึมพำก่อนที่จะลุกขึ้นยืน หลุมฝังศพใต้ดินแห่งนี้ไม่มี monster เลยสักตัวแต่ว่ามันมีโอกาสได้รับ item หลังจากที่ทำให้กับดักหยุดทำงาน อ่ะมาดูกันดีกว่าครั้งนี้จะได้อะไรที่มีประโยชน์หน่อยหรือเปล่านะ อาร์คเดินเข้าไปใกล้กับผนังและพยายามมองหา ก็เหมือนกับภาพยนตร์ยุคกลางที่ผนังของหลุมฝังศพใต้ดินมักจะสร้างขึ้นในแบบรังผึ้งและศพที่อยู่ในสภาพคล้ายมัมมี่ก็จะถูกนำเอามาบรรจุไว้บนช่องผนัง ไอเทมที่อาร์คพูดถึงก็คือสิ่งที่บรรจุเอาไว้กับศพคนเหล่านั้นนั่นเอง ติ้ง ดาบเก่า ประเภทดาบมือเดียว พลังโจมตี เจ็ดถึงสิบ ความทนทาน สิบเจ็ด สองร้อย น้ำหนัก สี่สิบห้า ข้อจำกัดในการใช้งาน เลเวล สองร้อยห้าสิบ ขึ้นไป ดาบซึ่งถูกฝังเอาไว้กับศพของนักรบโบราณในหลุมฝังศพใต้ดิน ในอดีตมันเคยมีพลังอำนาจที่มหาศาล แต่ตอนนี้ความสามารถนั้นได้เลือนหายไปตามกาลเวลา เหล็กได้เกิดปฏิกิริยาจนเกิดสนิมและไม่อาจใช้งานได้อีก แม้จะนำไปหลอมใหม่ บ้าจริง ไอเทมห่วยอีกแล้วเหรอ อาร์คถอนหายใจหลังจากที่ได้เห็นหน้าต่างข้อมูล หลุมฝังศพใต้ดินแห่งนี้มีอาวุธและเครื่องป้องกันอยู่ไม่น้อยฝังเอาไว้ ทว่าประสิทธิภาพของไอเทมเหล่านี้นับว่าแย่เป็นอย่างยิ่ง ไม่ต่างอะไรกับของขยะเลยด้วยซ้ำ หรือเขาจะทำได้ก็แค่เก็บพวกมันไปชั่งกิโลขายกันนะ แม้ไอเทมพวกนี้จะยังสามารถใช้งานได้ แต่เขาคงจะขายได้เพียงแค่ไม่กี่เหรียญทองแดง ไม่สิ ต่อให้เป็นเหรียญทองแดงอาร์คก็จะไม่คิดให้พวกมันหลุดลอยหายไปไหน ราดาร์กมองมาด้วยสีหน้าที่คล้ายกับไม่สบายใจเท่าไหร่นัก เจ้านายขอรับ ดวงตานั่นยังบันทึกภาพนะ ไม่ต้องบอกฉันก็รู้นะ เขารู้ดีว่าราดาร์กคิดอยากจะพูดอะไร เขาเข้ามาในหลุมฝังศพใต้ดินจะต้องสูญเสียไปไม่น้อยเพราะกับดักพวกนั้นเพื่อไอเทมไร้ค่าพวกนี้หรือ และนี่ไม่ใช่การปล้นสุสานหรอกหรือยังไง ใบหน้าของเขาต้องแปลเปลี่ยนเป็นสีแดงเพราะบุ๊กซิลยังคงถ่ายทำไม่หยุด ทว่าอาร์คก็ไม่อยากจะปล่อยวางไอเทมแม้สักชิ้น กับคนที่เพิ่งจะฝ่าฟันกับดักประหนึ่งดันอิเนด้าโจรเมื่อครู่กับต้องมาเป็นโจรปล้นสุสาน อ่ะจริงด้วย การรีไซเคิลไอเทมก็ไม่ใช่เรื่องแย่นี่นะ คนพวกนี้ยังไงก็ตายไปแล้ว ไม่มีทางลุกขึ้นมาใช้ได้อีก แล้วตอนนี้แร่ดิบก็ขาดแคลน การรีไซเคิลจะช่วยให้มนุษยชาติก้าวหน้าต่อไปได้ นั่นคือสิ่งที่อาร์คคิดกล่าวกับตัวเอง แต่รายได้เทียบกับที่ลงทุนออกจนน้ำตาไหลอยู่นะ อยู่ที่นี่เลเวลก็ไม่ขึ้นเพราะไม่มี monster ของที่ได้ก็มีแต่พวกกองขยะพวกนี้ ถ้าไม่ใช่เพื่อภารกิจเปลี่ยนอาชีพ เราไม่มีทางเข้ามายุ่งเกี่ยวกับ dungeon แบบนี้แน่ แต่เขาก็ต้องมีแต่ออกเดินหน้าต่อไปกับ dungeon สุดหินแห่งนี้ ถ้าหากว่าเขาพลาดไปสักก้าว แบบนั้นกับดักที่รายล้อมอยู่ทุกหนแห่งจะรุมเร้าเขาจนตาย นอกจากนี้ dungeon แห่งนี้ยังเป็นประเภทที่มีกับดักทำการ reset หากว่าเขาตายและเข้ามาใหม่อีกครั้ง หากว่าเขาต้องไปเริ่มฝ่าฟันกับดักนรกพวกนี้มาใหม่แล้วก็ เขาต้องกลายเป็นบ้าแน่ๆอ่ะใจเย็นก่อน นี่น่าจะเป็นพื้นที่ส่วนสุดท้ายแล้ว ถ้าเกิดว่าจำแผนที่ไม่ผิดนะนะ เมื่อรวบรวมไอเทมทั้งหมดเรียบร้อย เขาก็เปิดแผนที่ตรวจสอบอีกครั้ง ในแผนที่ค่อนข้างซับซ้อนเพราะเป็นหลุมฝังศพใต้ดินขนาดใหญ่ และส่วนใหญ่ก็เริ่มกระจ่างชัดไม่น้อยแล้ว เมื่อหันไปมองเห็นแถบทักษะวาดแผนที่ อัตราความสมบูรณ์ของแผนที่ในตอนนี้คือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลืออีกเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นมันก็จะสมบูรณ์ และตอนนี้อาร์คก็รู้แล้วว่าอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือมันซ่อนอยู่ตรงไหน ความจริงอาร์คก็ไม่ได้มีความคิดในการทำการสำรวจให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างใด เขาวางแผนจะใช้เส้นทางที่สั้นที่สุดมุ่งหน้าไปยังเป้าหมาย แต่เพราะว่าหลงทางอยู่หลายครั้ง กว่าจะหาทางที่ถูกต้องเจออัตราความสำเร็จมันก็ปาเข้าไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ตอนนี้ประตูทางเข้าขนาดใหญ่ ซึ่งก็คือจุดหมายปลายทางของเขากำลังตั้งอยู่ตรงหน้าพร้อมๆกับตัวอักษรที่สลักเอาไว้ ชัดเจนว่านี่คือสุดปลายทางของดันเจี้ยนแห่งนี้ และปัญหาทั่วไปก็เกิดขึ้นอีกครั้ง ประตูมันล็อกเอาไว้ ครับผมก็ได้จบลงไปแล้วนะครับทุกคนก็เหมือนกับว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ยังเหลืออยู่น่าจะเป็นในในห้องที่มีประตูล็อกเอาไว้นะ ถ้าเกิดว่าประตูล็อกเอาไว้ก็ไม่น่าจะยากนะครับ ถ้าเกิดว่าติดต่อกับกริดนะ ขอยืม master key มาปลดล็อกก่อนประตูก็จบเรื่องแล้วนะทุกคน เข้าง่ายๆเนาะ แต่ก็ยังว่ามันอยู่คนละจักรวาลคนละเอ่อ universe กันนะทุกคนนะ <laughs> เอาไว้เดี๋ยวไปติดตามกันต่อใน part หน้าตอนหน้านะครับผม ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังจนจบคลิปครับ สวัสดีครับ